สวัสดีค่ะ ท่านผู้ติดตามทุกท่าน หลังจากไปสัมมาอาชีโวอยู่2วัน แล้วก็ ดิฉันเห็นฟีดหน้าฟีดมันดีดไปดีดมา ดิฉันก็คลิกไปคลิกมา แล้วมีบางท่านดิฉันอาจจะ ตั้งใจจะไปลบคอมเมนต์ของตัวเองในแง่ที่ว่าเราไม่เข้าใจในคำถาม แล้วเราก็ เขียนถามกลับไป แล้วเราก็รู้สึกว่าเราต้องการจะลบตัวนั้นก็กลับไป ดีดทิ้งบางท่านออกไปนะคะ ก็ต้องขอโทษด้วย ไม่ตั้งใจมือลั่น ได้เห็นด้านหลังไหมคะ คือถ้าด้านหลังดิฉันที่คุณเห็นเนี่ยค่ะ เป็นภาพในปีที่ดิฉัน ไปกัมพูชาคือ 1993 ก็คือ 2546 ภาพนี้ดิฉันซื้อมาจาก โรงแรม Floating Hotel เป็นโรงแรมเรือที่นักธุรกิจไทยเนี่ย ถ้าเป็นอย่างนี้มันจะดูไม่สวยอะค่ะ หมายถึงว่าเราจะเห็นอัปสราไม่สวย แต่ว่าจะไกลไปนิดนึง คือfloating hotel เนี่ยลอยลำเด้งๆไปที่ตนเลสาบตรงพื้นที่ที่เรียกว่าบาสักนะคะ ตนเลบาสัก <coughs> ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับเกาะ <coughs> เพชรในปัจจุบัน จริงๆมันเป็นเชื่อมต่อมากเลย มันเป็นเชื่อมต่อระหว่างจตุมุข หรือตนเลสาบแม่น้ำตนเลสาบที่ไหลมาจากทะเลฝั่งทะเลสาบแล้วมันก็จะออกไปนิดนึงก็จะกลายเป็นมาเจอกันเรียกตรงนั้นเรียกว่าตนเลบาสัก เรือ floating hotel ก็ไปจอดอยู่ตรงนั้นนะคะ แล้วก็ ว่าตอนนั้นที่ฉันไปเที่ยวกัมพูชาก่อนที่จะมีการเลือกตั้งอะค่ะ ดิฉันก็เข้าไปในโรงแรมแห่งนี้โรงแรมแห่งนี้เป็นคาสิโนด้วยนะ มีประมาณ100กว่าห้อง ค่าห้องแพงมาก เพราะว่าในปีนั้นเนี่ยกัมพูชายังไม่มีโรงแรมที่มันหรูหราค่ะ floating hotel ก็เป็นเหมือนกับเป็นบริการสมัยใหม่ที่สุด จำได้ว่าพนักงานของ floating hotel ที่เป็นชาวเขมรนะคะ เป็นชาวท้องถิ่นจะรู้สึกภูมิใจมากเลย ที่เขาได้ทำงานที่เนี่ย มันมีพลังงานของความกระตือรือร้นอยู่อะค่ะ แล้วก็ เราก็ไปเห็นภาพนี้ ทีนี้พอเราไปเห็นภาพเนี้ย เราก็ ซื้อค่ะ แล้วก็ขอให้เขาส่งมาให้ คือไม่รู้จะหอบขึ้นเครื่องบินมายังไงอะค่ะ ก็เลยขอให้ทางโรงแรมเขาประสานงานให้ช่วยส่งมาให้หน่อย แล้วปรากฏว่า ทางโรงแรมเขาไม่ได้ ทำลักษณะการจะต้องชิปปิ้งอะไรส่งมาทางอากาศอย่างเงี้ย ก็จำได้ว่ามันห่อหนังสือพิมพ์มาง่ายๆมากเลย คือหมายถึงว่าศิลปินของเขาก็คง ไม่รู้อะค่ะว่าจะ หีบห่ออะไรยังไง ทีนี้ มันมาถึงเราก็ดีแล้วมันมาแค่นี้แล้วดิฉันก็ไม่เคย เอาไปใส่กรอบเลยนะคะ จริงๆควรจะใส่กรอบแต่ว่าความที่ดิฉัน เป็นพวกทำอะไรไม่ค่อยสำเร็จนะคะ ก็เลยไม่ได้ทำอะไร ก็ไม่อยากจะนึกเลย วันนี้มัน30ปีแล้วอายุของภาพนี้จริงๆมันมีคลิปอะไรต่อมีอะไรที่มัน ไม่ใช่คลิปเลยค่ะหมายถึงว่าเขาใช้เทคนิคของการป้ายทองลงไปอ่ะแล้วก็มันก็หลุดมาตลอด ถ้าเราไปใส่กรอบ มันก็อาจจะรักษาคุณภาพ ของภาพนี้ไว้ได้แต่ดิฉันก็ไม่ได้ทำ แล้วถ้าสังเกตดูนะคะก็คือเขาจะใช้สีน้อยมาก คือตอนนั้นน่ะทางเกี่ยวกับคุณภาพสีแล้วก็คุณภาพของผ้าใบ ของที่นั่นน่ะอาร์ติสต์หรือว่าศิลปินจิตรกรที่นั่นน่ะ เขาก็แค่ใช้วัสดุเท่าที่เขามีอยู่อะค่ะ แล้วราคาก็แพงมากนะนี่คือราคา ตัวที่ถูกที่สุดอะค่ะเป็นเฟรมที่ถูกที่สุด คือมันตั้งราคาสูงมากแล้วดิฉันแบบอยากได้แล้วก็ต่อรองเพราะเราก็ไม่มีเงินนะคะเพราะตอนนั้นอะ มันมีความสุขว่าที่นั่นอะแพงไปหมดทุกอย่างเลยอะไรก็แพงเพราะว่าเขาวางราคาเป็นเหรียญดอลลาร์หมด เราไม่เคยใช้เงินเหรียญ เวลาเราเอาบาทไปแลกเหรียญแล้วซื้ออะไรอะทั้งหมดในเขมรตอนนั้นก็รู้สึกแพงโหดๆไปเลย เนี่ยค่ะ ที่มา แต่จริงๆแล้วก็คือว่า กว่าดิฉันจะได้อัดคลิปนี้มันใช้เวลาหลายรอบมากนะคะมันเกิดอุบัติเหตุ รอบแรกที่ดิฉันอัดไปเนี่ย ดิฉันอัดแบบ double cam แล้วก็ insert ภาพด้วยการถือหนังสือพิมพ์มาวางไว้จำได้ไหมคะ ดิฉันอัดอย่างนั้นไปเรียบร้อยแล้วดิฉันไปดูนอกจากเสียงมันจะไม่มีพลังงานแล้วเพราะว่ามันเป็นการ ทำงานแบบ เรื่อยเปื่อยเกินไปดิฉันก็เลย อัดใหม่แล้วก็ใช้วิธี อัพรูปเข้าไปใน iPad นี่คือหนังสือพิมพ์ในปี 1999 หรือ 2542 นะคะมันเป็น section B แล้วค่ะ section B นะคะหรือแผนกขอนะรัศมีกัมพูเจียเขาเรียกแผนกขอ รัศมีกัมพูเจียเนี่ย ผลิตหรือว่า จำหน่ายวางขาย ตอนแรกเลยเนี่ย ผลิตใน เมืองไทยนะ ผลิตในกรุงเทพ ใช้ช่างเทคนิคใช้อะไรต่างๆ คือใช้แบบพนมเปญโพสต์อะถ้าเขาผลิตในปี 1992 เขายังทำอะไรไม่ได้อะค่ะ แต่ว่าเห็นไหมเศรษฐกิจมันถูกกระตุ้นแล้วเพราะคุณจะต้องเปิดประเทศ ที่รู้เป็นเพราะว่าดิฉันอะไปเรียนภาษาเขมร จำไม่ได้ว่าปีไหนที่ไปเรียน เพราะว่า ยังไม่ได้เรียนปี 93 แน่นอน เพราะว่า 93 เพิ่งจะรู้จักกัมพูชา ยังหาที่เรียนไม่ได้ แต่ว่าในช่วงที่เรียนหลังจากนั้นน่ะไม่แน่ใจว่า 94 หรือ 95 1995 คือได้รู้จักเพื่อนคนหนึ่งเขาทำงานให้กับรัศมีกัมพูเจีย คือทำแบบที่กรุงเทพไงคะ คือ หมายความว่า รัศมีกัมพูเจีย ซึ่งจะต้องมีการตีพิมพ์ในกรุงเทพหรืออย่างไรนี่แหละ เขาคงจะ ต้องการคนไทยที่ช่วยเหลือด้านอักษรด้านอะไรของเขา แล้วก็ บริษัทก็เลยส่งเธอคนนี้มาเรียน ภาษาเขมรที่ดิฉันเรียนอยู่ แล้วก็เลยได้รู้ว่า อ๋อ มันมีอย่างนี้อยู่ที่นั่น ท้ายที่สุดดิฉันก็ตัดสินใจไปที่กัมพูชา แล้วก็ได้รู้จักกับหนังสือพิมพ์ฉบับนี้ วันหลังจะเล่าให้ฟังว่าดิฉันน่ะ ได้เข้าไป แอดละแนะอยู่ในสำนักงานของรัศมีกัมพูเชียด้วย เสียดายไม่ได้ถ่ายรูปอีกแล้ว ชีวิตในช่วงนั้นมันเป็นสัจจนิยมอ่ะ มันไม่ได้สนใจเรื่องถ่ายรูป ก็คือเล่าให้ฟังนะคะ คุณได้เห็นหัวของรัศมีกัมพูเชียแล้วนะคะ เดี๋ยวเห็นหน้าตา คือดิฉันน่าจะเล่าให้ฟังอีกว่า เอ้ย ดิฉันเอามาที่กรุงเทพเลยเหรอ ใช่ค่ะ ดิฉันเอามา ดิฉันแม่งบ้ามาก ดิฉันส่งหนังสือมาทางเรือ แล้วดิฉันไม่ได้คิดอะไรมาก ดิฉันก็ใส่ลังเหล็กด้วย แล้วก็ จากพนมเปญเนี่ยส่งไปที่สีหนุ มันมีบริษัทชิปปิ้งอ่ะ ที่เป็นคนไทยทำงานอยู่ที่นั่น พอดิฉันรู้ว่าอ๋อเขารับส่ง อะไรต่างๆ มาที่เมืองไทยได้ ดิฉันก็ส่ง ไป เราก็ไม่ได้สนใจแล้วว่าหนังสืออันนั้นจะเป็นอะไร ก็ส่งมาทางเรือ แล้วก็ ปรากฏว่า มันรวมรัศมีกัมพูเชียฉบับนี้ด้วย ซึ่งจริงๆดิฉันไม่นึกว่าตัวเองจะเก็บรัศมีกัมพูเชียนะ เพราะว่า สาเหตุก็เพราะว่าหนึ่งกระดาษมันไม่มีคุณภาพอะค่ะ กระดาษมันแย่มาก จริงๆที่เราถ่ายมาให้คุณดูเนี่ยมันได้ up level ขึ้นมาแล้วนะคะ ปกติแล้วมันจะแบบหนักหนากว่านี้มาก กระดาษมันแทบจะยุ่ยเปื่อยในมือดิฉันแล้วอะค่ะ แต่ว่าโชคดีมากที่มันไปอยู่ รวมกองกับ พนมเปญโพสต์ แล้วเผอิญว่าดิฉันมาเปิดหน้า ดิฉันก็จะเจออะไรบางอย่างที่นำไปสู่เรื่องกุนขแมร์ อันนี้คือ หน้าเต็ม ของรัศมีกัมพูเชียที่ดิฉันแยกออกมา แล้วข้างในก็จะเป็นขาวดำแล้ว คือเขาตีพิมพ์ในปี 1999 ตอนนั้นเขามีเครื่องจักรเป็นของตัวเองแล้วค่ะ ก็จะเป็นภาพนี้ค่ะ ที่ดิฉันสนใจแล้วก็อยู่ใน section B ที่หลัก อันนี้ดิฉันได้โพสต์ไว้ใน community แล้วนะคะ และทราบไหมคะว่า ภาพซ้ายเนี่ย มีนักมวยไทยไปต่อยด้วยแต่ไม่ทราบว่าคนไหนเป็นคนไหนนะคะ เพราะว่า ตามที่เขาระบุมาเนี่ยเดี๋ยวฉันขออ่านนอกรอบแล้วกันนะคะ ก็คือว่าฝ่ายเขมรเนี่ยชื่อลงซาวอนต่อยกับเพชรบุญหอมสองคนนี้ค่ะ แล้วคุณเห็นกางเกงที่นุ่งไหมคะ ABC Stout ABC Stout เนี่ยคืออะไรคะเป็นสปอนเซอร์ให้กับมวย แล้วก็เป็นเบียร์ ไม่แน่ใจว่าเป็นเยอรมันหรือเปล่า Stout นะ เขมรเรียก ABC ABC Stout ตอนนั้น ต้องบอกว่าเบียร์เยอะมากเลยกัมพูชาเบียร์เยอะมากเบียร์ดำเบียร์แดงเบียร์อะไรเต็มไปหมด แล้วก็มีเบียร์ไทยเข้าไปด้วย แต่ว่าทำตลาดสู้เขาไม่ได้เขาดุเดือดมากตลาดเบียร์ในเขมรดุเดือดมาก แล้วก็เบียร์ท้องถิ่นอย่างเบียร์องกอก็แบบพุ่งขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งเบียร์องกอดังขึ้นมาได้ เพราะเหมือนกับว่าเขาเป็นเบียร์ท้องถิ่นไม่ต้องสู้กับภาษีเหมือนเบียร์ที่อื่นแต่จริงๆภาษีก็ไม่รู้ว่ามากหรือน้อยนะคะเพราะว่ามันทะลักเข้าไปในกัมพูชาเยอะมากทั้งเบียร์และบุหรี่มันเหมือนกับว่ามันไม่มีกำแพงภาษีหรืออย่างไรไม่ทราบ มันก็ไปสู้กันแล้วก็ไปอยู่ในวงการกีฬา ของกัมพูชาโดยเฉพาะมวย คู่หลังเนี่ยก็เป็นชาวเขมรทั้งคู่ ทีนี้ถ้าดูจาก ชุดกีฬาแล้วก็จะเป็นแบบ มีเพื่อนเม้มมาว่าเป็นมวยไทย แล้วก็มีบางท่านก็บอกว่าใช่ประดาเสรีหรือเปล่า ดิฉันก็ยังไม่ได้ตอบนะคะก็จะมาคุยให้ฟังตอนนี้เลยเพราะว่า มันจะอยู่ ในนี้ค่ะ ทีนี้จะเล่าให้ฟังว่าเมื่อกี้พูดว่าคนหนึ่งเป็นเพชรบุญหอมแล้วก็เดาว่าเป็นคนที่ใส่กางเกงตัว ABC Stout ใช่ไหมคะปรากฏว่าพาดหัวออกมากลายเป็นว่าบอก ในนี้เขียนว่า เพชรบุญหอมชนะลงซาวอน ชนะคะแนน แล้วอะไรที่เราจะมาคุยกันว่านี่ใช่กุนขแมร์หรือเปล่าเพื่อนถามมาว่าประดาเสรี ถูกแล้วค่ะสมัยนั้นเนี่ยในปี2542หรือ1999เนี่ย เขมรยังเรียกกีฬาชนิดนี้หรือกีฬามวยว่า ปาดาแล้วนะคะ เห็นวงกลมขวามือไหมคะมันเป็นบรรทัดแรกเขียนว่าเนี่ยปรอ แล้วลงมาอีกบรรทัดหนึ่งเขียนว่าดานคือเนี่ยปรดานก็คือนักมวย จริงๆแล้วดิฉันอะ กลุ้มใจตัวเองมาก ปรากฏว่าดิฉันเอาหนังสือพิมพ์มาคลี่เสร็จแล้วก็ เอาปากกาซึ่งเผอิญว่ามันก็หมึกแห้งใช้การไม่ได้ก็ไปเอาดินสอมาขีดขีดมันก็เลยดูเละเทะมาก แม้จะโดนลบไปแล้วก็ พอเอาหมึกยางลบมาลบไปก็เลยกลายเป็นว่าเนี่ยประดานเลอะเทอะ สุดๆเลย หลังจากนั้นดิฉันก็ไปนั่งคิดดู เฮ้ยเราสามารถ ถ่ายมาแล้วเรามา ไฮไลท์ใน มือถือหรือว่าใน iPad ได้นี่นา กว่าจะคิดได้โคตรเลย ก็คือเนี่ยค่ะ เป็นมือสมัครเล่นจริงๆ ก็ถ้ามีอะไรแนะนำเรื่อง การเป็นยูทูบเบอร์ก็เล่าให้ฟังหน่อยนะคะ คือดิฉันเรียนรู้ไปเรื่อยๆค่ะ แต่ว่ามันอาจจะช้าเกินไป ถ้าใครจะช่วยบายพาสหรือว่า shortcut ให้ คือข่าวเนี่ยถูกตีพิมพ์นะ ที่ดิฉันรู้ว่ารัศมีกัมพูเจีย ก่อตั้งในปี 1992 ก็คือเขาระบุไว้เลยว่าเป็นปีที่ 7 ชนำตีปรัมปีนะคะ ฉบับที่ 1840 นะคะ วันที่ตีพิมพ์คือวันพุธที่ 19 เดือนพฤษภาคม นะคะ แล้วก็เป็นขอ 7 ก็คือหน้า 7 section B จบจากคำว่าเนี่ยประดานที่แปลว่านักมวยขณะนั้นไม่มีคำว่ากุนขแมรหรือเนี่ยกุนขแมรไม่มี มีแต่เนี่ยประดา ก็คือว่าเป็นมวยแล้วก็น่าจะเป็นคำว่ามวยไทยด้วย เพราะว่ายังไม่ถึงขั้นที่จะ มาเรียกเป็นประดาเซเร แต่มันมีคำนี้ค่ะ ก็คือมาดูพารากราฟต่อมาที่ฉันไฮไลท์ไว้ อันนี้ก็ไปเขียนเอาดินสอมาวงไว้เสร็จแล้วนึกได้ กว่าจะฉลาดเนาะ คือใช้คำว่ากีฬาประดาสกอล คำว่ากีฬาประดาสกอลก็คือ กีฬามวยสากล แล้วก็คือว่าเป็นต่อยกันโดยไม่ใช้เตะอะค่ะ แล้วก็ เขาอาจจะมีคำว่าประดาสกอลเนี่ยค่ะ พอต่อมาพอระบุเป็นมวยต่อยแบบ อิสระ แม่ไม้มวยไทยได้หมดก็เรียกว่าเป็นประดาสรี เพราะฉะนั้นก็คือสรุปว่าในปีนั้นหรือ 2542 เนี่ยยังไม่มีคำว่ากุนขแมแน่นอน ไม่มีคำว่ากบัดคุณ ไม่มี ชุดที่เป็นมงคล ผ้าขาวม้าหรือว่าผ้าศีรษะ คาดศีรษะแล้วก็ คาดเอว เหมือนกับชุดนักมวยของเขมรทุกวันนี้นะคะ แล้วก็ในขณะนั้นเนี่ยก็เลยทำให้รู้ว่าค่ายมวยหลักของกัมพูชาก็จะอยู่ที่กองทัพ คือกองทัพ ของยุทธพลเขมรัฐภูมินทร์ ก็มีคำอธิบายเสร็จเลยว่า คู่นี้เป็นมวยประเภทอะไรก็คือคู่เอกลงซานวอน ซึ่งมาจากค่ายยุทธพลเขมรภูมินทร์เช่นกัน ขณะนั้นเนี่ยถ้าเป็นมวยต่างจังหวัด ก็คือว่าจะมีคลับหรือว่าเป็นค่ายมวยแต่เขาเรียกคลิปมันนะคะเขาเรียกคลิปนั่นแหละค่ะก็คือมีเช่น คลิปราชสีห์นะคลิปราชสีห์เนี่ยจะอยู่ที่บันเตียเมนเจย อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือว่าเป็นสปอนเซอร์ให้กับนักมวยอีกทีหนึ่งแล้วก็ตามชื่อแล้วเนี่ย คู่ที่ชนะก็คือว่าเป็นเพชรบุญหอมชนะลงซาวอนโดยปินตุก็คือชนะคะแนนเนี่ย เป็นไปได้ไหมคะว่า เพชรบุญหอมเนี่ยเป็นนักมวยไทย ที่ขึ้นชกคู่กับนักมวยเขมร ลงซาวอนคู่นี้ และนี่คือหลักฐานที่เกี่ยวกับกุนขแมร์ ที่มา ที่เรากำลังจะตามหาไทม์ไลน์ของกุนขแมร์ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าหากว่า รัศมีกัมพูเชียมีการเก็บข้อมูลเป็นห้องสมุดของเอกสารหนังสือไว้เหมือนกับ พนมเปญโพสต์ยุคไมเคิลเฮย์หรือว่า แคมโบเดียเดลี่นะคะเพราะว่าเขาเก็บไว้จริงๆแต่ว่าในรัศมีกัมพูเชียเนี่ยก็จะเต็มไปด้วย หลักฐานอะไรมากมาย คือพูดถึงรัศมีกัมพูเชียแล้วดิฉันก็รู้สึกเสียดายสุดๆตรงที่ว่า ดิฉันทำไมให้คุณค่ากับรัศมีกัมพูเชียน้อยนะ เพราะว่า ตอนนั้นน่ะในยุคปีนั้นน่ะ กัมพูชาค้นพบวัตถุโบราณตามพื้นที่ต่างๆเยอะมาก แล้วรัศมีกัมพูเชียถึงแม้ว่าจะมีคุณภาพของกระดาษไม่ดีหรือว่าการถ่ายภาพ การผลิตภาพที่จะเอาไป ตีพิมพ์เนี่ยไม่ดี แต่มันก็เป็นหลักฐานที่ทำให้เราเห็นแล้วก็เป็นภาพสีด้วยนะคะ หลักฐานที่เกี่ยวกับวัตถุโบราณตาม ที่ถูกค้นพบตามที่ต่างๆ เดี๋ยววันหลังเราค่อยคุยเรื่องรัศมีกัมพูเชียกัน ในยุคหนึ่ง เพราะว่าเป็นนอมินีผู้ก่อตั้งที่ตอนนั้นคนไทยรู้จักแล้วก็ ทำไมต้องเป็นคน กัมพูชาที่ชื่อว่า ไทยบุญรุ่งหรือว่าเสียเท้งบุญมาเป็นเจ้าของ กว่าจะรู้ว่าเป็นนอมินี ฮุนเซนก็ใช้เวลาพักหนึ่ง แล้วดิฉันรู้สึกว่าระบอบนอมินีของฮุนเซนเนี่ย เขาเคยชินมากที่จะให้ตัวแทนของตัวเองเนี่ยไปอยู่ ตามการถือครองต่างๆที่ ระบอบฮุนเซน ได้ เล่นแร่แปรธาตุทางการเมืองขณะนั้น ยังไม่จบเกี่ยวกับเรื่องกุนขแมร์นะคะ ก็คืออยากจะตอบคำถามบางท่านแล้วดิฉันเองหาไม่เจอ คือมันดีขึ้นมาแล้วดิฉันคลิกไปดูอ่านแล้วจำเนื้อหาแต่ไม่ได้จำรายละเอียดก็คือมีเพื่อนคนหนึ่ง เขียนคอมเมนต์เกี่ยวกับเรื่อง กองทัพจีนแล้วก็มวยจีนซึ่งมีชื่อเฉพาะค่ะใช้ชื่อสักอย่างถ้าไม่ใช่ขอโทษด้วยนะผิด คือดิฉันอะความที่อิงอยู่กับข้อมูลทางกัมพูชาเป็นส่วนใหญ่ดิฉันก็ไปเข้าใจว่ากัมพูชาเนี่ยริเริ่มให้มีการใช้กุนขแมร์ในกองทัพของตัวเองแล้วเวลาไปฝึกซ้อม กับกองทัพของจีนเนี่ยก็ใช้กุนขแมร์เข้าไปด้วย แต่ปรากฏว่าเอ้ยไม่ใช่ต้นทางจริงๆแล้วน่าจะอยู่ที่จีน จีนน่าจะให้ไอเดียนี้กับทางกัมพูชานะคะหลังจากที่มีความสัมพันธ์ในการซ้อมรบร่วมกันเรื่อยๆ เพราะสาเหตุที่ดิฉันพูดถึงเรื่องนี้ก็เป็นเพราะว่า6ปีที่แล้วอ่ะตอนที่จีนได้มาซ้อมรบกับกองทัพของไทย ได้มีภาพที่ทำให้เราเห็นว่าจีนและไทยเนี่ยได้มีการ ใช้มวยไทยเข้าไป มวยไทยในท่าของไหว้ครูที่ให้มีการฝึกในหมู่นายทหารด้วยในหมู่ทหารที่ร่วมซ้อมรบ ขณะนั้นแล้วก็ ใช้การแต่งเนื้อแต่งตัวเหมือนนักรบโบราณเลยในของไทยอ่ะ ก็คือว่าจีนได้ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องมวยหรือว่าใช้ศิลปะพื้นบ้านที่เข้าไปอยู่ในกองทัพ ได้เป็นศาสตร์ความมั่นคงของกัมพูชาหรือเปล่า แล้วเมื่อจีนได้ใช้หลักการเนี่ยกับกองทัพไทยมาแล้วแล้วก็เมื่อเข้าไปในกัมพูชาเนี่ยก็ได้ใช้ไอเดียนี้แล้วกัมพูชาก็ไปเอากุนขแมร์เข้ามาโดยพลเอกพุนมาแนตเนี่ยก็ได้เอากุนขแมร์เข้าไปเผยแพร่ในกองทัพ จนถึงณบัดนาวจนถึงณบัดนี้ ความที่ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำเราจับทางไม่ถูกเพิ่งจะมาโป๊ะเชะตอนที่เราได้เห็นคลิปการ ร่วมซ้อมมวยไทยท่าแม่ไม้การไหว้ครู อย่างทั้งหมดเลยแล้วมันขลังมาก6ปีที่แล้วไทยกับกองทัพจีนร่วมกันทำพิธี ในสนามของการซ้อมรบนั้นนะคะมันดูแบบ มันดูเรียลมากอะใช้คำนี้ดีกว่า เรียลกว่าที่ พูดตรงๆนะที่เราทำกันเมื่อ ไม่นานมานี้ที่มีบัวขาวแล้วก็ไป เพื่อจะทำ record เพื่อจะทำสถิติ แต่ตอนนั้นอะ real จริงนะคะมันดูแบบ real แล้วก็เราต้องให้เครดิตของทางจีนนะที่มามีไอเดียตรงนี้ จะโดยเหตุผลอะไรเบื้องหลังก็ตามเนี่ย มันเป็นสาเหตุหนึ่งหรือเปล่าที่ทำให้ซอฟต์พาวเวอร์ตรงเนี้ยกองทัพอเมริกันที่มาฝึกซ้อมคอบาโก 2-3 ปีหลังเนี่ยให้ความสำคัญกับมวยไทยมากถึงแม้ว่าจะไม่ได้ให้ไปอยู่ในยุทธนาวีของการซ้อมรบยุทธการของการซ้อมรบ เหมือนกับที่จีนเคยทำกับไทยนะ แต่จีนน่ะได้ใช้หลักการเนี่ยเมื่อไปซ้อมรบกับกัมพูชาด้วย แต่นั่นก็มองเห็นหรือไม่คะว่าทาง กองทัพของสหรัฐเนี่ย ได้ หันมา ใช้เทคนิคของทำให้ถูกจริตของ ในพื้นที่ของคนในพื้นที่ คุณมาซ้อมรบคอบบ้าโกกับไทยก็ไม่รู้กี่รอบแล้วมันไม่เคยมีจริตแบบซอฟต์พาวเวอร์ที่ทำให้เกิดความ สัมพันธภาพหรือว่ามิตรไมตรีที่ลึกซึ้งขึ้นไปอีก และข้อนี้หรือเปล่าคะที่ทำให้ จู่ๆกองทัพสหรัฐล่าสุดของการซ้อมรบคอบบ้าโกกับไทย เมื่อต้นมีนาที่ผ่านมาเนี่ย ก็มีการประกาศว่า จะบรรจุมวยไทยเข้าไป ในการฝึกหัดนาวิกโยธินของสหรัฐในกองทัพด้วย แล้วก็ อาจจะมีทำเนียบเทียบเชิญให้ ครูมวยไทยเข้าไปสอนในหลักสูตรที่สหรัฐ ซึ่งก็เท่ากับว่าเราก็รู้สึกภูมิใจ เพราะว่ามันเกิดเหตุการณ์ที่มาพร้อมๆกันที่จะทำให้มวยไทยเข้าไปอยู่ในสายตาชาวโลกอยู่บนแพลตฟอร์มหรือเวทีอะไรก็ได้ที่ให้ถูกพูดถึงอ่ะ และนี่หรือเปล่าว่าไอ้การถูกพูดถึงเนี่ยมันเข้าไปอยู่ในภูมิภาคนี้ด้านความมั่นคงแม้กระทั่งการซ้อมรบของคอบบ้าโกของอเมริกัน หรือแม้แต่ Golden Dragon ของจีนที่ซ้อมรบกับทางกัมพูชา ดิฉัน รู้สึกว่า เรื่องมวยไทยและกุนขแมร์มันไม่ได้สามารถที่จะหยุดได้โดยตัวมันเอง หรือว่ามันเป็นการปะทะความคิดระหว่าง modern ของกัมพูชาที่ผลักประเทศตัวเองมาเป็นประเทศทันสมัย ในขณะที่แนวคิดแบบ postmodern ของไทยอ่ะ คือไทยมีมุมมองต่อมวยแบบอีกแบบหนึ่งไม่มีความคลั่งชาติมากเท่าไหร่นะ กระทั่งกระแสของความคลั่งกุนขแมร์ในเขมรมันเข้ามาอยู่ในซีเกมที่กำลัง จะเริ่มอีก2 อาทิตย์ข้างหน้า ก็เลยรู้สึกว่านี่คือ ในแง่ของด้านความมั่นคงระหว่างประเทศไม่ว่าจะเป็นจีนหรือว่าสหรัฐเนี่ย มันมีอะไรบางอย่างที่ถูกวางไว้แล้วในภูมิภาคนี้นะ ถ้าจะมองอีกด้านหนึ่งก็คือว่าจริงๆแล้วจีนเนี่ยก็ มองการไกลนั้นแล้วก็ลีดหรือว่านำ กัมพูชาด้วยซ้ำไป ในขณะที่ไทยก็โอเคอาจจะแบบตอบสนองให้กับทาง กองทัพจีนที่มาร่วมซ้อมรบเมื่อ6 ปีที่แล้วนะก็อาจจะทำไปโดยไม่ได้คิดอะไรแต่มันก็เป็นฟุตปรินท์ที่ดีแล้วมันทำให้ดิฉันตาสว่างว่าจริงๆแล้วไม่ใช่กุนขแมร์นะที่ไปร่วมซ้อมรบกับจีนก่อนเรา เป็นมวยไทยนี่ต่างหาก เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นไปได้อย่างชัดเจนเลยว่าน่าจะฟันธงได้ว่าจีนเป็นผู้ริเริ่ม ให้ทางกองทัพของกัมพูชาเนี่ยนำไอเดียที่จะเอาศิลปะมวยไทยหรือศิลปะมวยเขมร เข้าไปอยู่ในกองทัพ ท้ายที่สุดก็เอามาใช้ในซีเกมนี่แหละในพิธีเปิดกีฬาซีเกมก็คือเอามาจากกองทัพที่เขาฝึกกุนขแมร์มาด้วย ก็ขอบคุณค่ะที่ ร่วมติดตาม มันมีช่วงเวลาที่เรา ต้องเบรกตัวเองจากการทำนั่นทำนี่ค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าเอามาพูดอย่างนี้ดีกว่า แล้วก็เพื่อนๆก็ บางคนก็มีความรู้มากมายเลยนะคะ ที่ส่งเข้ามาในคอมเมนต์ ก็ดิฉันขอ อนุญาตที่จะใช้พลังงานในการอัดคลิปและพูดคุยกัน ถ้าดิฉันมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับประเด็นนี้ก็จะนำมาเสนอในรอบต่อไปนะคะ รอบหน้าดิฉันอยากทิ้งประเด็นนี้ไว้ค่ะ คือจริงๆแล้วมันอยู่ในใจมันตั้งแต่แรกแล้วก็คือเป็นประเด็นที่เกี่ยวกับ ระบอบสีหนุ คือในปี 1964 ที่ทำโอลิมปิกสเตเดียมแล้วก็พยายามที่จะเป็นเจ้าภาพกีฬาแหลมทองในปีนั้น แต่ cancel ไปเนื่องจากมีปัญหากับไทยในกรณีเขาพระวิหาร และพอมาถึงยุคของฮุนเซนเนี่ย ก็ไม่นึกว่ามันจะซ้ำรอยที่มีปัญหาเรื่องกุนขแมร์ แม้ว่าจริงๆ กัมพูชาจะไม่ได้ยกเลิกของการเป็นเจ้าภาพเหมือนกับสมัยสีหนุก็ตาม แต่ก็จะเห็นว่ามันมีความ ขลุกขลักในการ จัดเป็นเจ้าภาพครั้งนี้ ดิฉันก็อยากจะมาเปรียบเทียบดูซิว่าระบอบของสีหนุกับระบอบฮุนเซนเนี่ยมันมีอะไร ที่เหมือนแล้วก็แตกต่าง ดิฉันจะพยายามทำการบ้านให้ดีว่าแต่ว่าตอนนี้ดิฉันยังหาหนังสือเล่ม ที่จะ support ระบอบสีหนุไม่เจอค่ะ ดิฉันก็เลยไล่มาเรื่อยๆ ปล่อยมันล่าช้ามาเรื่อยๆ แต่ก่อนหน้านี้ดิฉันทำคลิปแบบแนวสัจจนิยมมากเลย ถ้าคุณไปดูมันจะโคตรขาวดำเลย แล้วก็มุ่งเน้นประเด็นทำนายว่าระบอบ ที่จะสร้าง ความคลั่งชาติของ ทั้งสีหนุแล้วก็ฮุนเซนเนี่ยมันจะเกิด รอยปริที่ทำให้ล่มด้านเศรษฐกิจได้นะคะ ซึ่งมันก็ส่อแววอยู่ ในยุคของฮุนเซนแล้วเราได้เห็น เพราะว่าในยุคสีหนุเราไม่ได้เห็นเราได้แต่กลับไปวิเคราะห์ เพราะว่ามันเกิดเหตุที่มีบันทึกไว้ว่าหลังจากสีหนุ ทุ่มเงินทุ่มงบไปกับการสร้าง infrastructure มากมาย รวมทั้งสนามโอลิมปิกสเตเดียมแล้วเนี่ย เขาเกิดภาวะที่มัน short ด้านเศรษฐกิจ ด้านการเงินการคลัง และต่อมาก็เกิดรัฐประหารในระบอบของสีหนุต้องล่มสลายไป แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ជម្រាបលាបងប្អូនទាំងអស់គ្នាដែលតាមដានខ្ញុំ។